ถึงแล้วที่นี่คือ ยู ยู House ขายอาหารตามสั่ง ตรงนี้ที่เราจะมาซื้อเราไม่เข้ายูยูวันนี้
ให้ไปกดนี่ไงจะได้ถ่ายกดอันนี้กดน้ำ
อืม เยอะเลย ที่ยูยูมีน้ำให้กดเยอะ กว่าข้างบนในตึกใจส์ อันนี้เป็นน้ำเปล่าน้ำชากาแฟ อันนี้เป็น เหมือนลิโพเลยอ่ะ เออใช่มันเขียนว่าลิโพวิตันดีว่ะ
เหรอ
ลิโพ อืม
วันหลังเช้าๆมากดกินบ้างดีกว่า
<laughs> โห กินลิโพ แล้วก็ โอ้ บุหรี่ ไม่ชอบบุหรี่
บุหรี่ยังมีตู้ให้กดเลย
โอ้ มีบุหรี่เยอะแยะเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบ เหม็น แค่เห็นก็เหม็นละ
สับปาโลโอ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 
อันนี้เป็นตู้น้ำ
อุ้ยอยากกินแฟนต้าแฮะ
น้ำอัดลม น้ำโค้กกาแฟ
กินแฟนต้าน้ำส้มดีกว่า ชอบกิน
โอ้ มันสี สีส้มจริงเปล่าอ่ะ
จริงๆน้ำส้มจริงๆขวัญเคยกิน
เหรอ
เหมือนแฟนต้าบ้านเราแหละแต่สีไม่เหมือนกันนิดนึง
อืม
พี่เอาน้ำอะไรคะเอาสับปะรดหรือเอา
เอาสับปะรดนะ มันนี่มัน มันมีก๊าซจริงๆ ดูเดี๋ยวนะ เราจะเอาน้ำสับปะรดอันนี้
เดี๋ยวกดให้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะเห็นเห็นหรือเปล่า
นี่นะคะ pineapple โนอะไร อ่า หยอด หยอดตรงนี้ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยสิบ
ร้อยสิบ มีราคาขึ้น
อืม
เอ๊ะร้อยสิบแล้ว กดนี่
กด อ้าว ตุ่ม ก็ได้ออกมา
จึ๊บ
ขอบคุณมาก น้ำนี้อร่อยใช้ได้
ขอกดน้ำส้ม
นี่อันนี้ของขวัญจะกดน้ำส้ม
จ่ายไปร้อยห้าสิบให้ตังค์
ลงมาแล้ว
ลงมานี่
เอาเงินทอน อย่าลืมเก็บ <laughs>
สามสิบนี่
โอเค นี่ได้น้ำส้ม
ส้มแฟนต้าเหมือนกันเหมือนบ้านเรา
เหมือนบ้านเรารสชาติก็เหมือนแต่ว่า
รสชาติก็เหมือนแต่สีจะไม่เหมือนนิดนึง
สีมัน อืม สีมัน สีมันจืดกว่าเนาะ
อืมใช่ที่นี่จะออกเหลือง
สีอ่อนกว่า อืม อ่ะ
โอเค
ไป let's go ดูพระอาทิตย์ตกดินถ่ายในกล้องนี่ก็สวยแบบมันมองเห็นได้อะ
อ่ะ
มองผ่านกล้องอะ คือเราไม่ต้องจ้องพระอาทิตย์เห็นปะ
มออ๋อ
อ่าสวยจัง
มองผ่านเลนส์
อ่า <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางโน้นนะคะ